ในช่วงเวลาต่อไปเราจะคุยสิ่งที่สำคัญมากก็คือ ข่าว ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ ล่าสุดของโลกนี้ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราเลย สำคัญมากครับทำไมฮะทำไมต้องคุยเรื่องนี้ ทำไมต้องอัปเดตข่าวกันทุกอาทิตย์เพราะว่าโลกเราเดินไปเร็วมาก และเมื่อโลกเราเดินไปเร็วมันกำลังไปสู่ความพินาศเร็วมากแล้วเราจึงอยู่ที่นี่ ถ้าเราไม่รู้ เราจะเป็นคนที่ขาดทุนเสียเปรียบและเดินอยู่ในความไม่รู้ สิ่งที่เราไม่รู้อาจจะทำให้เราพินาศเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้สิ่งนี้ ข่าวที่หนึ่งสรุปจากการประชุมของ World Economic Forum ที่ประเทศจีนครับเขาคุยอะไรกัน สิ่งที่สรุปสั้นๆก็คือว่าเขาตั้งใจว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยีทางด้านการเงินฟินเทคทั้งหลาย จะมุ่งเป้าไปสู่สังคมไร้เงินสดครับ Cashless Society จะเกิดขึ้นอย่างทั่วโลก ตอนนี้ก็เกิดขึ้นแล้วแต่มันจะเยอะขึ้น เขาก็ผลักดันมา ให้ ทำนโยบายที่เกี่ยวข้องกับCBDC นะครับเงินสกุลดิจิตอลของธนาคารกลางของแต่ละประเทศเพื่ออะไรครับเพื่อวันหนึ่งมันจะมาอยู่ในมือของเรา ฝังอยู่ในมือของเรา แล้วคนที่ไม่รับเครื่องหมายสัตว์ร้ายจะไม่สามารถซื้อหรือขายได้ นี่คือสิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์ ดังนั้นเพราะฉะนั้นทั้งโลกกำลังเดินไปทางเดียวกันครับตอนนี้ ข่าวที่2มาดูต่อฮะ ความคืบหน้าเกี่ยวข้องกับเรื่อง Digital ID และ CBDC หรือสกุลเงินดิจิตอลจากธนาคารกลางนั้นล่าสุดนั้นประเทศต่างๆได้ประกาศใช้งานเช่นประเทศเอธิโอเปียนะครับประเทศเกาหลีใต้ประเทศศรีลังกาตามมาด้วยแคนาดาไนจีเรียและมากมายจีนฟินแลนด์เยอรมันญี่ปุ่นนอร์เวย์สวีเดน โดยการใช้สกุลเงินดิจิตอลผ่านชีวมิติ Biometric Scanner มันมามากขึ้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้ดี ใช้เงินสด แบบเป็นธนบัตร ไม่ต้องรีบ ที่จะไปแบบว่า เข้าไปอยู่ในระบบเขามากเกินไป นะครับข่าวที่3อ่ะ อันนี้ไม่ได้เป็นเชิงข่าวแต่ว่าเป็นเชิงการย้อนกลับไปแล้วก็เจอสิ่งที่สำคัญมากในปี 1931 เป็นคำทำนายของผู้ชายคนหนึ่งชื่ออัลดัส ฮักลีย์เป็นนักเขียนชาวอังกฤษ เขาได้ระบุไว้ในหนังสือที่ชื่อว่าโลกใหม่ที่กล้าหาญหรือ Brave New World เขาได้เขียนไว้อย่างนี้ครับว่า เผด็จการที่สมบูรณ์แบบที่สุดจะมาในรูปแบบของประชาธิปไตย ฟังดีๆนะครับ ระบบประชาธิปไตยเริ่มต้นมาจากประเทศฝรั่งเศส โดยมีแนวคิดอะไรครับ เสมอภาคภราดรภาพทั้งหลาย 3 <laughs> อย่างอะ แนวคิดนี้แหละจะทำให้ ระบบเผด็จการเกิดขึ้นและเราก็รู้ว่าเผด็จการสูงสุดที่จะมีมาในโลกนั้นจะอยู่ในมือของคนคนเดียว ซึ่งก็คือปฏิปักษ์พระคริสต์เองเหมือนหนังสือเล่มนี้เขาแฉแนวคิดนี้ออกมาว่าแต่จะเหมือนคุกที่ไร้กำแพงขวางกั้น เขาจะทำให้สังคมประชาธิปไตยเกิดขึ้นและเกิดคุกที่ไม่มีกำแพง ซึ่งนักโทษจะไม่มีทางหนีไปจากระบบนี้ได้และ พัฒนาเป็นระบบทาส และที่จะควบคุมชีวิตของคนผ่านการซื้อการขายการอุปโภคบริโภค เห็นไหมครับและการเสพสิ่งบันเทิงเกิดขึ้นมากมาย โดยที่ทาสนั้นจะรักสภาพทาสนี้มากหมายถึงว่าโอ้พอใจกับการเป็นทาสใช้จ่ายมีเงินใช้ชีวิตไปโอ้ดูหนังสนุกสนุกปนเปื้อตัวเองไปด้วยปนเปื้อตัวเองไปเรื่อยทาสในสภาพนี้ออกไป ไม่พ้นครับ ไม่มีกำแพงอ่ะเราอยู่ในสภาพทาสแบบโดยสภาพจำยอมและชื่นชอบซะด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่อัลดัส ฮักลีย์ได้เขียนไว้เพราะฉะนั้นต้องระวังมากระบบนี้กำลังเป็นจริงตามพระธรรมวิวรณ์บทที่13รู้ข่าวต่อไปครับข่าวที่4บอกว่าหลายรัฐในสหรัฐอเมริกานั้นเร่งพัฒนาเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City เพื่อที่จะควบคุมสอดส่องพลเมืองตามแบบประเทศจีนนะครับโดยใช้ระบบ AI และ Internet of Things ในระบบการขนส่งการสื่อสารและการจราจรมากขึ้น อย่าลืมครับปฏิปักษ์พระคริสต์เขานำระบบ Smart City ไปทดลองที่ประเทศจีน และสำเร็จอยู่ในมือของรัฐบาลจีนเรียบร้อยแล้ว และเขาก็นำโมเดลนี้จะไปทำทุกที่ทั่วโลก เพื่อจะจำกัดการเดินทางของมนุษย์ทุกคน เคยได้ยินคำว่า 15 minute city ไหมครับ หมายถึงว่าออกจากบ้านได้ไม่เกิน15นาที นี่คือโลกที่จะเกิดขึ้นในวาระ7ปีกาลียุค ออกจากบ้านไม่เกิน15นาที มีระยะทางคุมเอาไว้ด้วยว่าห้ามเกินกี่กิโลเมตรเพื่อจะควบคุมชีวิตมนุษย์โดยเอาเรื่องของภาวะโลกร้อนมาอ้าง จำไว้ครับภาวะโลกร้อนเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ ปฏิบัติพระคริสต์เขารู้ว่าถ้าคุมเรื่องนโยบายสภาพอากาศของคนทั้งโลกได้เขาคุมได้ทุกประเทศ จำไว้ครับ ผมศึกษามา ชัดเจนแล้วว่าเรื่องภาวะโลกร้อนคือ ของปลอม ของปลอมครับ ชัดเจน 1,000,000% ไม่เชื่อลองไปหาในอินเทอร์เน็ตได้ ถ้าผมหาได้พี่น้องก็หาได้เช่นเดียวกัน ข่าวที่5ครับคลาวชวับแห่ง World Economic Forum ได้ประกาศว่าภายในปี 2024 การเลือกตั้งในประเทศต่างๆจะกลายเป็นเรื่องล้าสมัย ทำไมครับ ทำไมการเลือกตั้งจะกลายเป็นเรื่องล้าสมัยเพราะว่าเป็นไปได้ไหมว่าผู้นำโลกคนเดียวกำลังจะขึ้น ใช่หรือไม่ ฝากให้พี่น้องไปคิดและอธิษฐานนะครับ ในข่าวที่6บิลเกตได้เสนอแนวทางวิธีการรักโลกดูแลโลก ลดสภาวะโลกร้อนลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยการลดจำนวนประชากรโลกพูดง่ายๆด้วยการฆ่าคนเนี่ย ผ่านหนังสือชื่อว่าทำอย่างไรที่จะหลีกเลี่ยงภัยพิบัติจากโลกร้อนในงานสัมมนา TED Talk ที่ผ่านมาการลดประชากรโลกฟังแล้วโอ้โหดีจังเลยทำยังไงอ่ะคุมกำเนิดเหรอไม่ใช่แค่คุมกำเนิดฆ่าคนที่มีอยู่ด้วยฆ่ายังไงครับมาเร็วมาฉีดวัคซีนมาเร็ว มา come on พอฉีดเข้าไปนับเลยครับ อยู่ๆเวลาจะปิดสวิตช์ก็ล้มคลืนลงเลย นี่คือสิ่งที่เขาทำเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ พูดไปก็หาว่ากลายเป็นคนเชื่อในทฤษฎีสมคบคิด แต่ไม่จริงครับเขาวางแผนแบบนี้มา10 กว่าปีที่แล้ว ในข่าวต่อมาข่าวสุดท้ายข่าวที่7ครับ คิดว่าพี่น้องหลายคนก็คงได้ยินข่าวนี้แล้วแต่เอามาพูดให้พี่น้องเห็นเพื่อว่า มันคล้ายกับสิ่งที่บิลเกตได้พูดเอาไว้ ข่าวที่7ครับกามาราแฮร์ริสได้เผยธาตุแท้ตัวเองโดยเธอได้พูดเป็นครั้งแรกและแถลงการบอกว่าการที่รัฐบาลจะเอาชนะโลกร้อนนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลจะต้องลดจำนวนประชากรโลกให้เหลือน้อยลงเห็นไหมครับ กามาราแฮร์ริสก็เป็นเหมือนโฆษกของปฏิปักษ์พระคริสต์ดีๆนี่เอง เพราะฉะนั้นเราอยู่ในโลก ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปการติดสนิทเดินกับพระเจ้าอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราจะไม่ทำตามเสียงเรียกร้องของโลกนี้แต่เราจะทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอก เอเมนไหมครับพี่น้อง ฮาเลลูยา